พบกับผมพี่เก่ง Channel นะครับผมวันนี้ผมกับพี่เก่ง Channel เอ้ยผมกับพี่เก่ง Channel อะไรล่ะผมพี่เก่ง Channel กับเจ้านี่ครับเจ้าทับทิมกรอบของพี่เก่งหน้าแน่เจ้าทับทิมกรอบ ก็ พาทุกคนไปชมนี่เลยสะพานเหล็กนะครับผมสะพานเหล็กตะกุดขอนนะครับผมอยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นี่นะครับผมนี่ก็ ที่ เรายูทูบเบอร์ ต่างๆได้พากันมาถ่ายทำนะครับผมนี่ครับโอ้ ดูใกล้ๆแล้วรู้สึก น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย มันเป็นสะพานเหล็กเก่าแก่เป็นทางรถไฟนะครับผม ก็รถไฟก็ใช้สัญจรไปมานะครับผมนี่ครับ เราจะพาไปดูใกล้ๆนะแต่ก็ไม่ได้พาขึ้นไปข้างบนนะ ก็จะพาไปดูนะภายใต้รางรถไฟนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนาะ เผื่อท่านผู้ชมตัวไหนสนใจ อยาก จะมาชมก็เชิญได้เลยนะครับผม นี่นะก็เป็นภายใต้ทางรถไฟนะครับส่วนข้างหน้าก็เหมือนเป็น มันมีบ้านคนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ พี่เก่งก็ไม่เข้าไปยุ่งแล้วกันเนาะนะครับ นี่ครับก็เป็นภายใต้รางรถไฟนะครับเห็นไหม ก็ประมาณนี้แหละ แต่ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าเหมือน มันจะค่ำมันมืดเลยเห็นไหม ทางรางรถไฟ เดี๋ยวส่วนทางนี้ก็เป็นแม่น้ำมูลนะครับผมมันนี่ก็เขาก็ทำเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลเนาะตอนนี้ แม่น้ำมันก็ แห้งเหือดไปแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมเนี่ยแล้วนี่ก็เป็น ดูไกลๆนั่นก็จะเป็นเห็นไหม เป็นทางรถไฟเก่าแก่นั่นแหละคือโอ้ไม่ใช่เก่าแก่ก็ใช้งานได้นั่นแหละครับ เขาเรียกสะพานดำตะกุดขอนนะโอเค ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็บ้านพี่เก่งอยู่แถวนี้ พี่เก่งก็ไม่เคยพาทุกคนมาดูเลยนะครับผมก็เลย แค่อยากจะพาทุกคน มาดูมารู้จักนะครับผมเผื่อคนไหนสนใจอยากจะ มาชม มาดูได้เลยนะครับผม เอาละครับเป็นอันว่าคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็น channel ด้วยครับผม พร้อมกับเจ้าทับทิมกรอบและก็ แก๊ปพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ